มะยงชิด เริ่มทยอยสุกกันแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อน <laughs> เอาขึ้นปกคลิปแบบสวยๆนะจ๊ะทุกๆคน เราเคยบอกอยู่เสมอว่า พวกเราอ่ะ กลุ่มรักการปลูก จำเป็นมากที่จะต้อง ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในสวนของเราพืชผักต่างๆที่เราปลูก เอาขึ้นปกคลิป เอาไว้ดูในยามแก่เฒ่าชรา เวลาแบบเฒ่าชรามากๆความจำมันจะเสื่อมไปย้อนดูคลิปตัวเองว่าปลูกอะไรไว้บ้าง นะจ๊ะ หวานด้วยสุกๆแบบนี้หวานนะ แหมผิวไม่สวย เดี๋ยวก่อน ถ้าสุกพร้อมกันจะดีมากเลย ถ่ายออกมาแล้วมันจะสวยไง เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายคลิปสั้นเก็บเอาไว้ ลงทุกช่อง บ้านเรามี มะยงชิด <laughs> ต่อไปเราก็จะพยายาม บำรุงให้เขา มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง อันนี้อยู่เดียวๆเลยนะเนี่ย พวกมะยงชิดเขาก็จะมีอายุ ได้สักประมาณกี่ปี เราไม่แน่ใจอยู่ที่การบำรุงด้วย ถ่ายเก็บไว้ก่อน ชื่นชม เดี๋ยวก็จะถ่ายลง เอามุมนี้ดีกว่า ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ คนรักการปลูกไปกดติดตามได้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอเค ถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวไปถ่าย short video อีก แค่นี้นะ สู้ไปด้วยกันหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ที่สำคัญชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน สู้ไปด้วยกัน สู้ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละ แค่นี้นะ